ยืดข้อเท้านั่งทับข้อเท้าเดี๋ยวเราจะยืดยืดไหล่ด้วยนะคะเอามือประสานกันดันมือออกมาให้ห่างจากลำตัวค่ะ ชูแขนขึ้นมาสูงๆค่ะ ทีนี้ดันหน้าอกไปด้านหน้าแอนก้นไปด้านหลังดึงมือไปด้านหลังค่ะยืดหัวไหล่ค่ะยืดหน้าอกค่ะ อีกสามลมหายใจนะคะ ถ้าใครนั่งแล้วเจ็บเข่านั่งขัดสมาธิแทนได้นะคะอีกสองลมหายใจ สุดท้ายค่ะ ปล่อยมือค่ะมือประสานกันด้านหลังค่ะยกก้นขึ้นแล้ว ปลายเท้าเหยียดไปแล้วนั่งทับส้นเท้าลงมาเอามือวางสบายๆต่อไปเราจะยืดคอค่ะนะคะ นั่งขัดสมาธิอยู่ก็นั่งขัดสมาธิต่อก็ได้ค่ะนั่งคุกเข่าสำหรับคนที่ไหวนะคะหายใจเข้าคอตั้งตรง หายใจออกเอียงขวาค่ะ หายใจต่อเนื่องค้างไว้ ดึงขวามาหาไหล่ข้างขวาค่ะยืดกล้ามเนื้อด้านซ้าย หายใจก่อนต่อเนื่องเลยนะคะ ลมหายใจ ยืดกล้ามเนื้อคอหายใจตั้งคอมาตรงๆค่ะหายใจเข้าค่ะหายใจออกเอามือซ้ายลงมาหาไหล่ซ้ายมือสองข้างอยู่ที่เดิมนะคะ ยังไม่สามลมหายใจค่ะ ท่านี้จะช่วยกล้ามเนื้อคอด้านขวานะคะ ให้ยกไหล่ขึ้นหาหูนะคะดึงไหล่ซ้ายลงค่ะ ยกคอกลับขึ้นมาตรงกลางค่ะเอามือวางด้านหน้าค่ะ ยกก้นขึ้นมามือเท้าหากันในช่วงสะโพกค่ะ แล้วก็เดินมือขวาไปด้านหน้าค่ะ มือซ้ายจะลองไปด้านใต้ค่ะ เอาแขนไขว้กันค่ะ เดินมือไปใกล้ๆกัน แล้วดึงก้นไปด้านหลังดึง หน้าอกไปด้านหลังตามองตรงกลางขาค้างเลยค่ะ ท่านี้ช่วยยืดกล้ามเนื้อไหล่กล้ามเนื้อคอได้เป็นอย่างดีนะคะถ้าอยากยืดเพิ่มดันมือไปด้านหน้าส่งแรงไปด้านหลังเยอะๆอีกสองลมหายใจค่ะ สุดท้ายค่ะ เดินขวาไปด้านหน้าเดินซ้ายไปด้านหน้า แขนขวา ส่งตั้งที่มือซ้ายค่ะ ค่อยดึงสะโพกขวาค่ะ หายใจยาวๆค่ะศอกไม่ติดพื้น ตามองที่มือซ้ายค่ะหายใจลึกๆอีกสามลมหายใจค่ะ ยกตัวขึ้นมาค่ะ มือวางอยู่ช่วงสะโพกค่ะ เอาเข่าคู่กันค่ะเราจะทำท่าเด็กอีกครั้งนึงนะคะวางก้นลงที่ส้นเท้าดึงหน้าผากลงที่พื้นยืดแขนไปด้านหน้าสบายๆ สามถึงห้าลมหายใจนะคะแล้วก็ดันตัวกลับขึ้นมาค่ะ แบบนี้ใช่ไหมคะเรายึดแบบนี้นะคะแต่วันนี้เราจะกระดกเท้าดันก้นไปข้างหลังก้นวางที่ส้นเท้าเลยเรายืดแขนไปด้านหน้าค่ะแล้วค่อยๆดึงหน้าผากไปที่พื้นแขนยืดตรงยกข้อศอกขึ้นให้นอนกับพื้นนะคะจะได้ใช้กล้ามเนื้อหลังนะคะใช้ปลายนิ้วแตะพื้นไว้เดินมือไปข้างหน้าให้ไกล อีกสักสามลมหายใจนะคะ สอง ค่อยๆยกก้นขึ้นยกตัวกลับขึ้นมาค่ะให้สะโพกอยู่ตรงกับเข่านะคะเราเดินมือสองข้างไปด้านหน้าค่ะ สะโพกอยู่ตรงกับเข่านะคะ มือเดินไปด้านหน้าให้ไกลค่ะ สะโพกยังอยู่ที่เดิมนะคะ ดึงหน้าผากไม่แตะพื้น แตะไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ ท่านี้ช่วยยืดกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวด้านหน้าใต้รักแร้ที่เราห่อไหล่นะคะ เพิ่มพื้นที่ระหว่างซี่โครงข้างขวากับรักแร้ค่ะ จะได้หายใจได้ลึกขึ้น อีกสักสองลมหายใจนะคะ ค่อยยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เดินมือเข้ามาแล้วก็เดินเข่าเข้ามาแล้วก็นั่งคุกเข่านะคะ อันนี้จะเน้นยืดหัวไหล่ค่ะเราจะกางแขนออกค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอาแขนมาด้านหน้าค่ะแขนขวา ทับแขนข้างซ้ายเอามือจับหัวไหล่แบบนี้นะคะ ถ้าใครไปต่อได้เราจะไขว้แขนให้ขึ้น ยกมือขึ้นมาค่ะเอาหลังมือมาชนกันแบบนี้ก็ได้ หรือใครใครจะไขว้อีกรอบเอาข้อมือมาติดกันแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบที่หนึ่งคือจับไหล่แบบที่สองคือหลังมือแตะกันหรือแบบที่สามไขว้แตะกันแบบนี้นะคะ แล้วหายใจเข้ายกมือขึ้นแตะหน้าผากค่ะ หายใจออกโค้งหลังแตะมือขึ้น โค้งหลังนะคะหายใจเข้าแผ่หลังขึ้นยกข้อศอกขึ้น หายใจออกโค้งหลังค่ะ หายใจเข้าค่ะ อีกสองครั้งสุดท้ายค่ะหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ครั้งสุดท้ายนะคะหายใจเข้าค่ะ หายใจออก ครั้งนี้ครั้งนี้นะคะ หายใจต่อเนื่องนะคะ หยุดลมหายใจหนึ่ง ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะกางแขนค่ะเลื่อนเลื่อนลงเดินเลยใช่ไหมคะทีนี้ทับซ้ายทับขวานะคะจับไหล่แบบนี้ก็ได้นะคะเอา แตะกันแบบนี้ก็ได้หรือว่าประกบกันก็ได้นะคะหายใจเข้ายกแขนขึ้นแตะที่หน้าผากแอนหลังค่ะ หายใจออกโก่งหลัง หายใจเข้าแอนหลังยกศอกขึ้น หายใจออกโก่งหลัง หายใจเข้า หายใจออกโก่งหลังไป อีกครั้งนึงค่ะหายใจเข้าแอนหลัง หายใจออกโก่งหลังค่ะ ทีนี้ค่อยๆปล่อยแขนออกค่ะชูแขนขึ้นค่ะหายใจออกปุ๊บ เอนตัวไปด้านหน้าจนมือแตะพื้นค่ะมือตามไปด้านหน้า ถ่ายน้ำหนักที่มือเท้าหากันหนึ่งช่วงสะโพก กระดกเท้า ดันก้นไปด้านหลัง ยกสะโพกขึ้น ยืดเข่านะคะงอเข่าไว้ก่อนนะคะคล้ายๆท่าเด็กที่เราทำเมื่อกี้นะคะทีนี้เรายืดเข่าไปด้านหลังค่ะถ้าหลังโก่งมากที่งอเข่าไว้นะคะ ท่านี้คือท่าสุนัขก้มหน้านะคะ ดันสะโพกไปหาเพดานนะคะท่านี้จะช่วยยืดหลังยืดขายืดอก เพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อหน้าอกกล้ามเนื้อหัวไหล่ได้ด้วยนะคะ อีกลมหายใจนะคะ งอเข่าซ้ำลงไปไปแล้วเป็นแตะทำมือเป็นรูปถ้วยนะคะ ถ่ายน้ำหนักมาที่นิ้ว เหวี่ยงเท้าซ้ายเตะขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ ยกข้อมองซ้ายมาหาหน้าอกค่ะ หายใจเข้าเตะเท้าไปด้านหลังค่ะ หายใจออกเอาเข่าขวามาหามือค่ะ อีกครั้งเปลี่ยนข้างนะคะหายใจเข้าเตะขาซ้าย ไปค่ะหายใจเข้าค่ะหายใจออกเตะเอาขาขวาเอาขาซ้ายมาหามือซ้ายค่ะ ค่อยๆนั่ง ทับส้นเท้านะคะ ค่ะเปลี่ยนสองครั้งค่ะ เอาหน้าอกวางที่ที่หัวเข่า แล้วก็หน้าผากวางไว้ที่พื้นเอามือ ดันไปหา ผนังฝั่งโน้นให้ได้มากที่สุดนะคะ สามลมหายใจ แล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะแก้ออฟฟิศซินโดรมในวันนี้นะคะอย่าลืมฝึกในทุกๆวันนะคะโยคะบำบัดจะต้องฝึกในทุกๆวันนะและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ